ในเบราว์เซอร์ Google Chrome เราสามารถจะเปลี่ยนภาษาในเมนูต่างๆเนี่ยเป็นภาษาอื่นๆได้ โดยไม่ต้องไปดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมใหม่ วิธีทำก็คือให้คลิกไปที่ไอคอน Setting คลิกไปที่ Setting เลื่อนไปที่ด้านล่าง คลิกไปที่ Show Advanced Setting แล้วก็เลื่อนไปมันก็จะมีปุ่ม Language and Spell Checker Setting จากตัวอย่างนี้ผมจะเปลี่ยนจากเมนูภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยสำหรับท่านที่ต้องการจะเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอื่น ก็สามารถทำได้ในลักษณะเดียวกัน อย่างในตัวอย่างนี้ต้องการจะเปลี่ยนเมนูจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย วิธีการก็คือคลิกไปที่ปุ่ม Add จากนั้นก็เลือกภาษาที่ต้องการ เมื่อเลือกเป็นภาษาไทยเสร็จคลิกปุ่มโอเค หรือภาษาที่เราต้องการเมื่อเลือกได้แล้วก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นก็คลิกไปยังภาษาที่ต้องการ คือในที่นี้ต้องการจะเป็นภาษาไทยก็คลิกไปที่ไทย แล้วก็คลิกไปที่ Display Google Chrome in this language จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค แล้วก็ปิดเบราว์เซอร์ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ จากเมื่อสักครู่เป็นเมนูภาษาอังกฤษตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยเรียบร้อย หรือในกรณีที่เป็นภาษาไทยอยู่ ต้องการจะเปลี่ยนเป็นภาษาอื่น อาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ก็คลิกไปที่เมนูตั้งค่า แล้วก็คลิกไปที่การแสดงตั้งค่าขั้นสูง เลื่อนไป มันก็จะเจอภาษาก็คลิกไปที่การตั้งค่าภาษาและเครื่องตรวจตัวสะกด ตอนนี้เป็นภาษาไทยเราก็คลิกไปที่ภาษาอังกฤษ แล้วก็คลิกไปที่แสดง Google Chrome ในภาษานี้ ตกลง เปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ สรุปก็คือเราสามารถจะเปลี่ยนเมนูต่างๆเป็นภาษาอื่นโดยที่เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมใหม่